ร้านร้านเปิดใหม่นะครับสุกิยาอยู่ตรงเซ็นทรัลพระรามสาม อันนี้จะเป็นข้าวหน้าเนื้อ โอ้ยเยอะเหมือนกันนะ มันก็จะมีน้ำซุป อันนี้เหมือนผักบุ้งไฟแดงนะ สั่งเป็นเซตนะครับ เขาก็จะมี ขิงดองให้ฟรีบริการให้ฟรีนะครับขิงดอง เคยไปกินครั้งแรกที่ญี่ปุ่น ไปญี่ปุ่นครั้งแรกอ่ะก็จะไปกินข้าวหน้าเนื้อ รู้สึกมันอร่อย ถูกใจ อันนี้เป็นกิมจินะ อืม อร่อย ใช้ตะเกียบไม่ค่อยคล่องมีช้อนให้ นี่ผักบุ้งอะไร คล้ายๆกับผักบุ้งไฟแดง นี่ร้านเปิดใหม่นะ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย โอเคครับเดี๋ยวทานข้าว